เขาเรียกว่าเสน่ห์แรง เปิด ห้า สาวที่เคยได้รับฉายา คาสโนวี่เมืองไทย เรียกได้ว่าสาวๆแต่ละคนเสน่ห์แรงไม่เบา เพราะมีข่าวกิ๊กกักกับบรรดาหนุ่มๆทั้งในและนอกวงการมากหน้าหลายตา แต่สุดท้ายแต่ละคนก็พบรักแท้ที่รอคอยมานาน จะมีสาวๆคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ห้า แก้วจริญญา เห็นเป็นสาวลูกห้าวๆใสๆแบบนี้ สาวแก้วก็ฮอตไม่เบา เพราะเคยคว้าหัวใจพระเอกดังระดับเอเชีย อย่างหนุ่มป้องณวัฒน์มาแล้ว และยังตกเป็นข่าวกับหนุ่มๆในวงการหลายคนมาก แต่สุดท้ายสาวแก้วก็มาจบความรักกับหนุ่มโทนี่รากแก่น ที่ตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันดับที่สี่ เชอเบลลาลาลิน ดาราสาวสุดมั่นสำหรับสาวเชอเบล ก็ไม่ธรรมดาเรื่องความสวยสาวพราวเสน่ห์ เจ้าตัวเคยถูกยกให้พ่วงตำแหน่งคาสโนวีสาวเซ็กซี่ พอเรื่องหนุ่มๆตามจีบแยะจนเลือกไม่หวาดไม่ไหว ว่ากันมานมนานว่าเรื่องความรักของเธอไม่เคยว่างให้เห็น แต่ล่าสุดความรักกับไฮโซหนุ่มเจ้าของรีสอร์ททางใต้อย่างหนุ่มพีชศักดิเดช หลังจากได้มีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันต่อมาพักใหญ่ดูเหมือนแผนวิวาห์จะเป็นอันต้องล่ม เมื่อสาวเชอเบลออกมาเผยว่าตอนนี้เธอและแฟนหนุ่มก็ได้ถอยห่างกันคนละก้าวแล้ว อันดับที่สาม มะนาวสอนศิลป์ ข่าวว่านางเอกสาวดีกรีมิสทีนไทยแลนด์ อย่างสาวมะนาวสอนศิลป์ก็ไม่ธรรมดาเรื่องหัวใจเหมือนกัน เพราะมีหนุ่มๆตามจีบในสต็อกเพียบ ก็อย่างว่าเพราะสาวมะนาวทั้งสวยทั้งน่ารัก แถมยังพ่วงตำแหน่งสาวมิสทีน คุณสมบัติล้นทะลักแบบนี้ใครบ้างจะไม่เผลอหลงเสน่ห์เธอ เพราะแบบนี้เจ้าตัวก็เลยติดอันดับนางเอกสาวที่เคยได้รับฉายาคาสโนวี่เมืองไทยนั่นเอง อันดับที่สอง วิววรรณรส นางเอกคาสโนวี่หน้าหวานสำหรับสาววิว ถ้าไม่มีสาววิวในประเด็นนี้เห็นทีจะไม่ได้ เพราะสาววิวนั้นกลายเป็นสาวเสน่ห์แรงมาตั้งแต่นมนานแล้ว เคยมีข่าวซุบซิบกับพระเอกตัวท็อปหลายคน แต่คนไหนจริง คนไหนแค่เมาส์ อันนี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ และตอนนี้สาววิวก็ได้พบรักใหม่สุดหวานกับหนุ่มเจเจตพิพัฒน์ ที่นับวันก็ยิ่งดูหวานขึ้นเรื่อยๆ จนแฟนคลับลุ้นให้มีข่าวดีสักที อันดับที่หนึ่ง มินพิชยา นางเอกสาวสวยสุดฮอตอย่างสาวมิน ก็ขึ้นชื่อมานานเรื่องนิสัย friendly ขี้เล่นและเป็นกันเอง ด้วยความที่สาวมินเป็นคนเข้ากับคนอื่นง่าย พูดเก่งแบบนี้เลยทำให้หนุ่มๆทั่ววงการ ตามจีบเธอในช่วงที่สาวมินนั้นยังครองโสด ข่าวรักสามเศร้า ร่วมขายขนมจีบไม่เว้นแต่ละวันเลยเชียว แต่สุดท้ายหนุ่มๆที่เป็นข่าวกับเจ้าตัวก็ไม่มีปรากฏในลิสต์ว่าที่หวานใจตัวจริงสักคนจนกระทั่งตอนนี้หัวใจไม่ว่าง คบหาดูใจกับไฮโซโอ๊ต ทำหนุ่มๆอกหักกันค่อนประเทศไปเลย